ในการที่อาจารย์เกิดมาในชีวิตครั้งหนึ่ง ได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้า มีขวัญมีกำลังใจที่จะได้ทำตามคำสอนของพุทธเจ้า ที่อาจารย์มาพูดตรงนี้ นี้เป็นการสั่งเสียของเราทั้งหลาย ถ้าอาจารย์ไม่มีพยานต่างๆในการรักษาท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็คงคิดว่าอาจารย์พูดโกหก แต่ทุกคนนั่งณที่นี้ เป็นพยานอาจารย์ได้ว่าอาจารย์พรชัยได้รักษาทุกท่านแล้วได้หายจากโรค ให้เรื่องราวเหล่านี้ถูกเปิดเผย ต้องการให้โลกรู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำมาทั้งหมด ภาคเพียรมาทั้งหมด ไม่ใช่อยากจะให้ถึงแค่พวกเรา บุคคลต่างๆที่เป็นโรคมะเร็งและโรคร้ายต่างๆนั้นให้เขาหายได้ โดยการที่ไม่ใช่ว่าอาจารย์พรชัยโฆษณาชวนเชื่อ ทุกท่านมีปัญญา ทุกท่านเป็นพ่อแม่คนที่มีปัญญา มีวุฒิภาวะเรียนรู้ และทุกท่านนั่งในที่นี้มีอายุมากกว่าอาจารย์พรชัย พระวินัยของภิกษุนั้นอนุญาตให้การรักษากัน พระวินัยของภิกษุนั้นเมื่อภิกษุนั้นป่วยไม่ได้เอาไปโยนทิ้งที่โรงพยาบาลและให้หมอรักษา เรื่องราวรายละเอียดของพระวินัยนั้นท่านทั้งหลายไปเปิดดูได้ อาจารย์ตัวอาจารย์เองเป็นภิกษุนั่งถ้ำแล้วอ่านพระวินัย เป็นผู้ชอบใจและชื่นใจในพระวินัย จึงได้เรียนรู้วิธีการอยู่ในครั้งโน้น ถ้าลูกศิษย์ป่วย อุปัชฌาย์ต้องดูแลภิกษุรูปนั้น และทำไมท่านอาจารย์บุญเลิศจึงมั่นใจ ซึ่งมาในวันนี้ ยาในประเทศไทยอาจารย์จึงทำการศึกษาเล่าเรียนและเข้าใจทั้งหมด แต่สิ่งที่เราทำก็คือโรคที่เรารักษากันไม่หาย เช่นโรคมะเร็ง อาจารย์พรชัยทำได้ในการที่รักษา ทำไมอาจารย์บุญเลิศออกมาปกป้องอาจารย์พรชัยตอนออกข่าว ท่านให้อาจารย์พรชัยรักษาและรักษาจนก้อนเนื้อที่คอหายจนเป็นปกติ หลังจากก้อนเนื้อหายเป็นปกติ อาจารย์บุญเลิศเองเป็นผู้มีความจำและเข้าใจในพระไตรปิฎกอย่างกระจ่าง อาจารย์จึงถามว่าท่านอาจารย์บุญเลิศครับ ท่านคิดว่าการที่เราให้ยาเหล่านี้ เป็นไปได้หรือไม่ยาเหล่านี้ทำให้ความจำเหล่านั้นกลับคืนมา ท่านบอกว่าเป็นไปได้ 100% อาตมาปลอดโปร่งและจำพระไตรปิฎกเข้าใจพระธรรมเข้าใจพระไตรปิฎกทั้งหมดเพราะการได้รับการรักษา ของอาจารย์มา แต่พี่อาลีพาแม่ชีมาแม่ชีนั้นเป็นมะเร็งที่ข้อยกมือไหว้ก็มืองออยู่ ไม่สามารถเหยียดมือตรงได้ไม่สามารถเหยียดข้อศอกตรงได้ หมอบอกว่าไม่รอดแล้ว เขาพามารักษาที่นี่ อาจารย์รักษาเขาจนมือตรง และสามารถกลับไปสอนพระอภิธรรมได้ พี่อาลีเห็นการนอนอยู่ของอาจารย์นอนที่นี่นอนศาลาพี่อาลีถามว่าอาจารย์นอนที่นี่หรือ เขาบอกอย่างไรรู้ไหม ผมทราบเจตนาของท่านแล้วถึงผมเป็นชาวคริสต์ผมยินดีที่จะช่วยเหลือชาวพุทธเช่นท่านผมออกถังกลั่นให้ครับ นั่นคือถังกลั่นถังที่สองใหญ่กว่าเก่า เราก็เริ่มกลั่นยา เอาต้นจวงมาสับกันพอกันยามาเสร็จเราไม่รู้ว่าน้ำมันจวงเป็นอย่างไร เอ๊ะมันหอมมันน่ามีน้ำมันแต่น้ำมันมันไปไหนเนาะ แล้วมันก็ร้อนดีด้วย หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆลิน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 เอาน้ำกลั่นออกพอลินเอาน้ำกลั่นออกปรากฏว่าน้ำมันจวงจมน้ำน้ำมันไม่ได้ลอยน้ำ นั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะอะไรน้ำมันที่จมน้ำนั้นสามารถรักษาดวงตาได้ เพราะถ้าเราเอาน้ำมันที่ไม่เป็นน้ำมันลอยน้ำไปป้ายตา มันจะไม่จมไปใต้ถุงตาเพื่อจะรักษาอาการรู ท่อน้ำตาตันและเส้นประสาทตาพิการได้ อาจารย์ดีใจและเมื่อได้น้ำมันตัวนั้นอาจารย์ดีใจว่าคนป่วยที่เป็นโรคหัวใจคนป่วยที่เป็นโรคคอเลสเตอรอลไม่ตายแล้ว ดีใจมากที่ได้น้ำมันหอมระเหยแล้วนั้น ท่านอาจารย์เลิศเดินทางลงไปหา ผมที่นู่น แล้วก็ทำการ ศึกษาเรื่องยาทำยาเรื่องอย่างนี้จนป่าไม้เข้าใจผิดว่าเราไป